ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับมื้อนี้บ่าวราญพาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินแต่เช้าครับ หาหากินอีสานนี่แหละครับ เอาเบิ่งวิธีบ่าวราญน้ำปลาครับ
ราสิยกสะดุ้งจ้า สิถือว่าถือ
บ่าวราญเปลี่ยนแผนใหม่ครับ
หลังจากฝนตกไปสองสามมื้อเนาะจ้ะอากาศก็หนาวมื้อนี้ก็ยังหนาวอยู่จ้ะ
ลองยกสะดุ้งเบิ่งหมานบ่
หาไปก่อยนะว่าล่ะเนาะ หาเพิ่นหมานะจ้ะ จะไปซิวหน่อย อืม กันดีแล้วก็เดินก็ไปฟักก้อยยังวะ เออ หาอยู่หากินไปจ้ะ มาช่วงนี้ก็ โควิดระบาดแห้งจ้ะอ้อมข้างอ้อมแอวเลยสาวน้องกับว่าลานไปไสก็บ่กล้าไปนะจ้ะ ย่าน
ปลาก็บ่
เฮ็ดกับบ่ทันออกเนาะจ้ะ นี่ก็รอติดตามไปเรื่อยๆจ้ะ คาดว่าอีกบ่กี่มื้อเนาะจ้ะถ้ามีแดด เป็นช่วงรอยต่อเนาะจ้ะของอากาศอากาศ ชื้นฝนตกแล้วก็มาถึก แดดเนาะจ้ะอากาศก็สิร้อน เชื้อเห็ดกับเปื่อยกันหยังก็พอนี่ก็เพิ่นก็สิ เกิดเนาะจ้ะ ก็รอติดตามเบิ่งนะจ้ะ ว่าอีก สามสี่มื้อ จะมีเห็ดออกให้เราเก็บบ่นะจ้ะ ตอนนี้ก็รอเบิ่ง ก็เบิ่งมาล้านเห็ด หาอยู่หากินน้ำไร่น้ำนาไปก่อนจ้ะ น้ำก็ลดไวเนาะว่าล้านเนาะ แต่กี้ท่วมหัวว่าล้านได้จ้ะ พี่น้องเราก็สิเห็นอยู่เนาะจ้ะตอนว่าล้านเพิ่นหว่านแห แต่ว่าเดี๋ยวนี้บกลงหลายแฮง เอ้าคือยกไว้แท้เอ้ากระโดดออกแล้วตัวหนึ่ง บ่ได้จ้อย เพิ่นบ่อยากลงน้ำจ้ะเพิ่นหนาว น้องก็เลยว่าบ่อยากลงก็เอาสะดุ้งมายกเบิ่ง เทื่อหมานนะจ้ะ เมื่อวานเทิงฝนตกเทิงอากาศหนาวเนาะจ้ะหนาวแบบแรงเลย มื้อนี้ก็เย็นเย็นอยู่จ้ะแต่ก็บ่หนาวคือมื้อวาน
อืม
แต่พออยู่พอกินอยู่ว่าล่ะบ่ลาน
นี่แล้ว
คือยืนกอดคือคนหนาวแรงแท้น้อ ปานว่าบ่หนาวส่ำนี้คันหิมะบ่ตกเขาบ่เอิ้นหนาวเพิ่นว่า <laughs> คุยแรงเด้อว่าล่ะ ยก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 
โอ้ แต่ว่ากระเดิดตัวเดียว
เอาเอาเอามาใส่กัน
ปลาหลาบเนาะ
ฟักลาบแล้วเนาะก้อยก็ได้ก้อยแล้วเราก็มาใส่ใบตองหมก หอมหอม จ้าปลาวาลาน ยกสามบาทได้สี่โตแล้วจ้ะ มีปลากระเดือกับปลาหยังนี่วาลาน ปลาตะเพียนบ่
ปลาตะเพียน ปลาปาก
เดี๋ยวไปฟักก้อยเนาะจ้ะ พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านก็ดูแลตัวเองเด้อจ้ะเซฟดีๆ โควิดตัวใหม่นี่ระบาดง่ายติดง่ายแต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งรักษาเซาไวเนาะ เนาะวาลานเนาะ รักษาเซาเร็วจ้ะ
บ่อยากให้เป็นนะครับเพราะว่า
แต่ว่าก็บ่เราก็ต้องดูแลตัวเองก็บ่อยากเป็นเนาะจ้ะแต่ว่า
เป็นมาแล้วก็เสียเวลา
คันเป็นแล้วก็ เสียเวลาทำมาหากินเราเนาะจ้ะ แต่ว่าแถวบ้านสาวนงนี่ยังบ่ทันได้มีดอกจ้ะ ว่าบ้านอื่นอื่นเพิ่นที่ ฟังข่าวมาเพิ่นก็มีอยู่เนาะจ้ะ ก็รักษาสุขภาพตัวเองเนาะจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็สิมีแหน่เป็นหวัดเป็นไอน่ะจ้ะ เพราะฝนตกดินแหน่อากาศเย็นแหน่เล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะ บืด มันบ่มันบ่มันบ่นี่คือบ่ติงหือ โอ้ตัวหนึ่ง
อันนี้ไม่บาด
ปลานิลเอามาเลย ไปทอดให้ลูกกินกับข้าว เอาไปต้มใส่กันกับหัวปลาก็ได้ ตัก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 ว่าลานตัก อ่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกจ้ะ ว่าลานขี้คร้านลงน้ำ <laughs> หนาวตัวติ
หนาวจ้ะ
<laughs> ปลาซื้อมาปล่อยดอกจ้ะแต่ว่า บ่ได้บ่ค่อยได้เกลือเนาะว่าลานเนาะบ่ค่อยได้เอาอาหารมาโยนเนาะ
ไม่เถียงอาหารบ่ได้ปล่อยธรรมชาติ
ปล่อยธรรมชาติโดนโดนสิเอามาเทื่อหนึ่งคือบ่าวลานเพิ่นสิหว่านแหจั่งซี้เนาะจ้ะ เพิ่นก็สิซื้อมา หว่านก่อนแล้วจั่งหว่านแหเนาะจ้ะล่อปลามา แต่ว่าบ่ได้เลี้ยงเป็นประจำทุกมื้อเนาะจ้ะก็ปล่อยให้กินธรรมชาติในสระนี่ล่ะจ้ะ
ปล่อยให้บ่แลมาเขาในบ่ ไม่จำ
บ่ได้พ่อโต ลงไหมลงไหม ไข่หมดก็บ่ได้ไปแง่นะบ่าวลานเนาะ ฝนตกเนี่ยนี่ไข่เริ่มใหญ่แล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าบ่าวลานเพิ่นก็เร่งเฮ็ดงาน ให้แล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวจักหน่อยก็ว่าเฮ็ดออกเนาะจ้ะสิบ่มีเวลาเฮ็ดให้เพิ่นจ้ะ
เออเลิก
เร่งเฮ็ดบ้านให้เพิ่นให้มันแล้วจ้ะ อู้ตะวน วอนแห้งแท้
ปลา ปลาบ่แล่น
น้ำนิ่งเนาะน้ำอยู่สามมันสิอั่น บ่แม่นน้ำไหล แมว อะไรอีกแล้ว
อะไรครับ
นี่ท้องฟ้าก็ยังครึ้มอยู่จ้ะ เมฆก็ยังหนาอยู่เนาะจ้ะ แต่ว่าใบไม้ก็เริ่ม เขียวเริ่มสดใสนะจ้ะ เพิ่นถูกฝนนะจ้ะ
ฝน ฝนตกลงใส่แบบ
ตื่นเช้ามาสาวนงกับบ่าวลานอยู่นาเนาะจ้ะนอนอยู่นาอยู่เถียงนานี่อากาศดีจ้ะ
เดี๋ยวนี้
เย็นสบายจ้ะเงียบนำ บ่มีเสียง หลายๆอย่างมารบกวนนะจ้ะบ่หลายก็มีแต่เสียงนกฮ้องเป็นธรรมชาติดีจ้ะ อากาศเย็นๆตื่นเช้ามานกฮ้อง เป็นตาตกอีกอยู่เด้บ่าวลานมื้อนี้ ครึ้มอยู่เนาะ
ขึ้น ตก
เอายกอีกเบิ่งจ้ะ บ่าวลานนี่บ่หมานแห้งแท้ บ่มีอีก
นี่เด้อบาด
นาน ไปทางใหม่ไปทางใหม่ สะดุ้งนี่สาวนงกับบ่าวลาน ซื้อมาไว้เวลา หน้าฝนเนาะจ้ะ น้ำไหลแห้งๆสาวนงกับบ่าวลานไปยก ได้ปลาสลิดเนาะจ้ะ มื้อละห้าหกโล ผมเคยไปนะจ้ะ แต่ว่าปีนี้เราบ่ได้ไปนะบ่าวลานเนาะ
บ่มีน้ำ
น้ำบ่มีฝนบ่ดีจ้ะปีนี้ บ่าวลานกับสาวนงก็เลยบ่ได้ไปยกสะดุ้ง ปีใดน้ำฝนตกดีๆน้ำไหลแห้งเนาะจ้ะ สาวนงกับบ่าวลานไปยกทุกมื้อนะจ้ะ กลับมาก็ประมาณบ่ายสามโมงสี่โมงแลง ออกไปจากบ้านหกโมงเจ็ดโมงเช้าจ้ะ อู้บ่าวลานพุ่นปลาวอน บ่าวลานเปลี่ยนไปยกทางพุ่นบ่
ไป
ปลาก็บ่ค่อยหลายแล้วเนาะบ่าวราญเนาะ
ปลาบ่หลายปลาปีนี้น้ำปลาธรรมชาติก็บ่มี น้ำบ่มาเลย
ปลาธรรมชาติปลา นาก็บ่ค่อยมีนะจ้ะเพราะว่า ฝนบ่ตกเนาะจ้ะปีนี้
ฝนตกรอบเดียว
ฝนตกรอบสุดท้าย ใกล้ๆเกี่ยวข้าวนั่นเนาะจ้ะ ก็เลยบ่มีปลาปกติปลาก็สิมีพอได้กินอยู่จ้ะ เอายกเบิ่ง ได้บ่คันบ่ได้เปลี่ยนไปฝั่งพู้นเด้อ คือจั่งว่อนหลายอยู่ทางพู้นฮึปลากระเดิดอีลำ
ตัวเดียว
ตัวเดียวก็เอาตื่มกัน
เริ่มหนักเลยเว้ย
หนักแล้วบ่
บ่ยอมมัน
ต้นหอมเขาก็ตื่นหัวคือหยองแท้ลูกสวัสดีค่ะหรือยัง โอ้ยอีเท้าดำปืน ยกเบิ่ง คันบ่ไหวไปเอาแหมาหาวเด้อว่าลานเด้อจะบ่ได้กินเด้อ
สูงโพดไผจะไปอยู่
บ่ม
น้ำเอาคือบ่ถือบ่ตัววัน
ี พี่มาทำพี่เบิ่งว่าลานพี่พี่
บ่มี
พี่มาพี่มาพี่พี่
ทันเลยครับ
เดี๋ยวมันก็
เดี๋ยวจะไปเอาแหมาหว่าน
เดี๋ยวมันก็
เอายกเบิ่งไปเอาแหเด้อบานค่ะมันบ่หมานเด้อเอาแหมาหาวสิได้กิน ปลากระเดิด
เฮ้ยได้
แล้วก็เดินตัวเดียว
ได้หนึ่งตัว
รู้ว่าแหวนมันได้ตัวเดียวเว้ย
<laughs>
อยากได้ให้มันหลายเกลือ
เนี่ยหลายเดี๋ยวพ่อจ๋าไปเอาแหมาหาวเอา
โอ้ย ไอ้เต้า
ถือปลากระเดิดได้หลายไข่เด้อบ่ล่ะเนาะสาวน้องมัก ก้อยมักลาบปลากระเดิดหอมดีจ้ะสาวน้องมัก มักกว่าปลาตะเพียนอยู่จ้ะปลากระเดิดนี่ยกถิ่มไว้ที่ละไปเอาแหมาเดี๋ยวเอาลงไว้ไหมบ่แม่นยก เดี๋ยวสาวน้องสิ
แล้วมา
อุ้ยลมปลิวขยะเต็มเลยบ่ล่ะ
ตัวนี้บอที่พ่อ
เด็กๆแล้วไปเก็บขยะเด้อลูกเด้อ
ได้มา อืม
เดี๋ยวไปเก็บขยะเด้อลูกเด้อ
อืม
นั่นมันขยะปลิวออกจากถังขยะเต็มเลยนั่น บ่ได้
เดี๋ยวพ่อใหญ่ได้แล้ว
อันนี้ เก็บขยะช่วยกันไปพองไปเอาแหมา เอายกยกยก เอาบานนี้ขึ้นแล้วเอาแหลงเลย
ยังล่ะ
มิด
ให้แบบ
ปลากระเดิดตัวนึงอีกแล้วสองตัวมะนาว
ล้างตัวอี
ไปเอาถังมาใส่ลูกไปไป
โอเค ล้างตัวรู้มากมาก
อ๋อ
โอ้ยสองตัวเลยอ่ะ
อันโตเลยล่ะ มันตกนี่
แล้วก็อย่าตกอีนี้แหละ
มามาพี่เด้อลูก รับมาพี่ลูกตก
โอ้ยอย่าตก
ไปไป
เปลี่ยนแผนเอาแหมาแล้วจ้า โยนเลย แตกบ่น้อแหบ่ลาน คือบ่แตกแท้น้อ เวลาบ่เอาเสือกมาผูกจอมมันน้อมันจั่งสิ เวลาโยนมันจั่งสิ บ่ได้ดึงแหไว้จั่งแตกดี
ที่ใจจะได้กินนี่กับเขาวนี่
เออเบิ่งเดี๋ยวพ่อจ๋ากำลังดึงลูกกำลังห่าวขึ้นเนาะของพ่อจ๋าจะหมานบ่วะ
รู้ว่ามันมันบ่ขึ้นแท้ดอก
<laughs> คือว่าแนวนั้นวะ
เมื่อใดกินก็บ่ต้องกินข้าว
อืม ฮะ
เฮ้ยได้
นั่นนั่นเดี๋ยวบักหลายโตเลย
เอ้ยได้เว้ยครับ
มามาบ่มันสิพอแล้วบ่ขึ้นหลายๆแถวเบิ่งเบิ่งเอาพี่ไอ้พี่ให้น้องเอาเบิ่งนำ
ก็ได้อ่ะ
อ้าวมันสิพอแล้วบ่พอแล้วแหละเนาะมาแล้วเนาะ
พอแล้วบาทนี้พอเลย
บาดเดียวพอเลยจ้ะโอ้เอาแหมันจะโดนยังไข่เนาะมาลานเนาะ
โอ้ยลองมึงสะดุ้งหัว
เปลี่ยนรสชาติเนาะมาลานเนาะ
รู้ว่า
ในหดกุ้ง
จ๋า
อุ้ย
เฮ้ยอยากเอา
เอาไปยัง
หนูอย่าไปใกล้ลูก
เอาปล่อยลงขา
เอา
ตัวเดียวเลย เอาไปโยนลงขา
เดี๋ยวแม่จะพาไปสอนอยู่
อุ้ย
ป่าแล้วว่าหลายอยู่อย่าปลาที่เฮาได้เนาะจ้ะเนาะ มาและจ้ะว่านแหบาทเดียวพอเลย ไปก้อยกันจ้าน้ำหมดแล้วจ้า โอ้โอ้เดี๋ยวบ่นอเดี๋ยวบ่นอคนจะตกเด้อใส่ใส่ใส่
ไม่ใช่หัวจัก
นี่ ไม่ใช่ไปจ้าหน่อย
กำลังไม่ใช่
โอ้โหกำลังไข่ไข่ใหญ่ได้ว่าล้านนี่นี่นี่ค่ะเป็นแดงๆเดี๋ยวพี่ปีนนะเบิ่ง นี่ค่ะเป็นไข่เหลืองๆออกจังซี่นี่ล่ะ นี่เขาเอิ้นไข่ใหญ่ มันกำลังเป็นไข่ใหญ่
นี่เห็นบ่
นี่ล่ะไข่ใหญ่เพิ่น เป็นแนวนี้ล่ะ
มันบ่มีในปีนี้ตัดกว่าลง แดง ตัวคนบ่สิบ่ออกบ่อยากออกเลยครับ
พรตัดงากกว่าลงจ้ะเพราะว่าเวลาฮอดช่วงหน้าฝนมัน ลมเป็นตาย้านเนาะจ้ะย้านหักใส่เถียงก็เลย ให้ว่าลานเอางาเพิ่นออกจ้ะ เอาไว้เพิ่น ปลง ยอดปลงงาใหม่
บอกผม
บ่พอดอก โอ้ยแสดงว่ามีไข่ใหญ่เลยเนี่ยว่าลานเนาะ
ไข่ สนเคยไข่
เราต้องไปหาแง่เนาะ
ไม่เคยไข่ประจำคน ต้องขันน้ำมันออกแล้วก็ แดงอีกเนาะ
เอาเดี๋ยวมาอีก เอาอีกจ้ะบ่พอบ่พอ
มาสม นี่น้อย
บ่มีซ้ำ
ครับเอาหมดแดงใส่เข้ากับขั้นไปบีบน้ำออกนะครับเนาะเพื่อไปเพิ่น
นี่ก็ คั่นให้ เนื้อเพิ่นแข็งจ้ะ
ครับเพราะว่าถ้าเราบ่เฮ็ดจั่งซี้มัน เนื้อเพิ่นก็สิบ่แข็งเราไปเวลาเราไปก้อยเฮ็ดอาหารก็บ่สิบ่เป็นตากินนะครับเนาะ
เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งตอนปรุงเนาะจ้ะปลาวาลานเพิ่นก็คั่นแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะ อ่าปรุงมาลานปรุง
ครับเดี๋ยวเราก็ เอาปรุงเนาะครับเนาะ แล้วก็ใส่พริกผงก่อนใส่สีเผ็ดครับมันจั่งแซ่บ
สาวนงกับบ่าวราญบ่กินดิบเด้อจ้ะ ปรุงแล้วแล้วก็สิ
ผง
เอาไปปิ้งจ้ะ
ผงนัวครับ จักหน่อย
เฮ้ยใส่หลายเด้
บ่หลาย
อ
ใส่หลายแซ่บหลายครับว่า
โอ้ยบ่แม่นดอก
ข้าวคั่วครับ
อยู่ที่ฝีมือ
เรื่องก้อยเรื่องลาบนี่บ่ต้องห่วง น้ำปลาครับ เค็มนิดหนึ่ง
ใส่หลายก็สิเค็มบ่จักแหล้ว
น้ำปลาแดกจักหน่อย
ใส่น้ำปลาแดกเพราะให้มีความหอมเนาะจ้ะ
ครับ
หอมเราก็มี
แล้วก็หอม หอมมีพริก
หอมเราก็มี มีหอมแดงจ้ะ
หอมแดงสะระแหน่ต้นหอมครับ
สะระแหน่ แล้วก็ต้นหอมแล้วก็ ผักหอมเปรย์จ้ะ พริกสดนำเนาะจ้ะ
ใส่ลงไปเลย
ก็เบิ่ง บ่าวราญกับสาวนงหาอยู่หากินนำไร่นำนาไปก่อนเนาะจ้ะ
ครับ
ตามเห็ดออกเนาะจ้ะ รับรองว่าถึงเวลาเห็ดออก มีความม่วนความหมานมาฝากพี่ฝากน้องแน่นอนจ้า
ครับหอมแล้วครับ
โอ้ หอมดีเนาะบ่าวราญเนาะ
ถ้าผู้มักกิน ผู้ลางคนเพิ่นมักกินดิบครับ ครับเวลาเราไปคั้นมดแดงบีบน้ำออกเพิ่นก็สิผงแบบนี้ครับเวลาเรามาก้อย ครับ บีบน้ำออกคั้นมดแดงบ่ได้นี่เพิ่นสิเป็นเมือกๆครับ
เหนียวเหนียวจ้ะสิบ่
เพิ่น
เป็นผงผงแตกออกจั่งซี้เนาะจ้ะ
อ๋อ
โอ้
ซิมบ่ซั้น
โว้ย
<laughs>
หัวคือแรง บ่เสียงเด้อ
ไปกินน่ากินเฮ้ย ครับเดี๋ยวจั่งไปเบิ่งครับเบิ่งตอนเราหมกเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวสาวนงสิหมกเนาะจ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยวสาวนงสิหมกแซ่บแซ่บปิ้งให้พี่น้องเรากินจ้ะ
ครับ
หมกแล้วจ้า
ตอนสาวนงก็หมกเลยครับ ห่อแล้วเอาไปปิ้งไฟเนาะครับเนาะ จั่งหอม
ตองมาล้านหน่อยแล้วบ่ ถอยๆจักหน่อย
หน่อยดอกพอดีนะ คือบ่พับท่าให้
บ่ เอาจั่งซี้ล่ะ ครับ ปิ้งจั่งซี้เนาะจ้ะ เราบ่ได้ห่อแบบเราหมกเนาะจ้ะ ปิ้ง นี่หมกเนาะจ้ะ เดี๋ยวสาวนงก็สิปิ้งให้หอมหอมสุกสุกจั่งจะไปกินนะจ้ะ
ครับ มากินข้าวเช้ากับบ่าวลานนะครับเด้อ
ค่ะแล้วบ่าวราญก็สิได้ไปเฮ็ดงานจ้า
ปลา
จ้า ก้อยปลาเราก็หมกแล้วล่ะเนาะจ้ะ ร้อนร้อนเลย จ้ะ คลิปนี้ก็สิได้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า ก็จั่งพ้อกันคลิปใหม่มื้อใหม่นะจ้า บ่าวราญเพิ่นไปเอางัวออกคอกจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า